ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐ ผู้บริสุทธิ์จากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการสายธารธรรม ได้กลับมาพบกับสาธุชนท่านผู้ฟัง อีกวาระหนึ่ง อาตมาภาพในนามของ ศูนย์เผยแผ่ธรรมคณะสงฆ์ ภาคเจ็ด คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ และตลอดถึงในนามของสำนักเรียนสำนักวิปัสสนากรรมฐานวัดร่ำเปิงตโปทาราม ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ จะได้น้อมนำเอาซึ่งสารธรรมในคัมภีร์วิสุทธิมรรค มาแสดงแก่สาธุชนท่านผู้ฟัง เพื่อเพิ่มพูนความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ ทางแห่งความบริสุทธิ์ คือศีลสมาธิ และปัญญา วันนี้จะได้กล่าวถึง เนื้อหาธรรมที่เกี่ยวกับปริเฉทที่สี่ ปฐวีกสิณนิเทศอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการฝึก กสิณกรรมฐาน ซึ่งจะเป็นที่ตั้งของ สมาธิจิตให้ได้มาซึ่ง ฌานปัญญาสมาบัติต่างๆ โดยจะอธิบายหัวข้อธรรม สิบเอ็ด ประการที่เป็นเหตุให้ปิติเกิดในหน้า สองร้อยสามสิบสอง ว่าเมื่อคนเราปฏิบัติธรรม ถ้าจิตมันท้อถอยจิตมันหดหู่ จิต มันไม่เกื้อกูลต่อการที่จะมีความบากบั่นพัฒนา ก็ต้องสร้างหรือว่าคิดถึงน้อมถึง อารมณ์ที่ก่อให้เกิดปิติ เพื่อเกิดความอิ่มอกอิ่มใจที่จะ มีกำลังใจในการที่จะฝึกฝนอบรมภาวนา ทั้งสิบเอ็ดประการที่เป็นไปเพื่อทำให้ปิติสัมโพชฌงค์เกิดขึ้นนั้นคืออะไรบ้าง เพราะท่านแสดงไว้สิบหนึ่งก็คือพุทธานุสติ การระลึกถึง พระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อคนเรามีศรัทธาใน พระพุทธศาสนา บางคน ยอมสละโอกาส ชีวิต คฤหัสถ์ออกบวชเป็นพระภิกษุ ดำรงตน ในสมณเพศ เมื่อเรามีความศรัทธาต่อพระรัตนตรัย ต่อพระพุทธเจ้าเนี่ยจิตใจมันก็จะเกิดปิติว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี้ เป็นการกระทำเพื่อเป็นการบูชาคุณพระพุทธเจ้า เราเป็นผู้ นับถือพระพุทธศาสนามีพระพุทธเจ้าเป็นพระศาสดา ศาสนาอื่นนั้นพระศาสดานั้น ก็เป็นเพียงแค่ เรียกว่า สาวกพยากรณ์ ทำหน้าที่พยากรณ์ เอาหลักธรรมของพระผู้เป็นเจ้ามาบอกกล่าว แต่สำหรับพระพุทธศาสนา การที่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศธรรมนั้นไม่ได้ เอาคำสอนจาก พระเบื้องบนมาเป็นผู้บอกกล่าว แต่มาชี้ให้เห็นตัวสัจธรรม ฉะนั้นการถือพระพุทธเจ้าเป็นศาสดานั้นจึง สิ้นสุดกันลงที่พระพุทธเจ้า ไม่ใช่เป็นไม่ใช่พระพุทธเจ้าเป็นเพียงแค่ ทางผ่าน ที่จะไปหา พระผู้เป็นเจ้าเบื้องบน อย่างนี้เป็นต้นเหมือนกับศาสนาอื่น ฉะนั้นพระศาสดาของพุทธศาสนานั้นจึงมีความสำคัญในแง่ที่ว่า สามารถ น้อมถึงเอามาเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก ถ้าเราพูดแบบ ศาสนาเปรียบเทียบก็เรียกว่าพระพุทธเจ้าก็เทียบกับพระเจ้า เพราะว่า พระองค์นั้นเป็น เจ้าของคำสอน เป็นศาสดา เป็นผู้บัญญัติพระธรรมวินัย คือไม่มีอะไรที่ยิ่งไปกว่านี้อีก เราจึงถือว่าการนับถือพระพุทธเจ้านั้น จึงเป็นการนับถือผู้สูงสุดแล้ว ฉะนั้นชาวพุทธเราทั้งหลาย เราเมื่อเราท้อถอยก็ น้อมจิต ระลึกนึกถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมนึกถึงพระพุทธองค์ น้อมนึกถึงสาวกของพระพุทธองค์ ที่เราเรียกว่าพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ ระลึกถึงคำ พระคุณความดีของพระพุทธเจ้า ระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ระลึกถึงพระสงฆ์ที่ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้เป็นเหตุให้เราเกิดปิติ ว่าตอนนี้เรา ดำเนินตามทางของพุทธสาวก โดยอาศัยธรรมที่พระองค์ทรง สอนทรงวางไว้พระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงวางไว้ ฉะนั้นเรา นึกถึงพระพุทธคุณที่ว่าพระองค์ได้ทรงวางธรรมวางวินัยไว้ วางหลัก สัจธรรมคุณงามความดีไว้ให้แก่ พุทธบริษัททั้งหลายได้นำเอาไปประพฤติปฏิบัติ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราควรที่จะมี จิต ปิติหรือภาคภูมิใจในพระศาสดาของเรา อันนี้เป็นเหตุให้เกิดความปิติปราโมทย์ว่าเราได้พระศาสดาดี ดีอย่างไรก็คือดีในแง่ที่ว่าพระองค์ทรงสอนให้เรานั้น เป็น ผู้ที่พัฒนาตนให้เข้าถึงความเป็นอิสระชนอย่างแท้จริง คือไม่ตกเป็นเบื้องล่างของ ธรรมอันเป็นอกุศลเป็นกิเลส หรือไม่ตกเป็นเบื้องล่างของ ตัวบุคคล ผู้มีอำนาจเหนือกว่าที่จะมาชี้นิ้วลิขิตชีวิตของเรา ให้ดีเร็วอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ถือว่าเป็น พระศาสดาที่ ไม่หวง มี ในสมัยพระพุทธกาล มีภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อว่า สุนัขตะฤชวี สุนัขตะฤชวีนั่นก็คือว่าเป็น เป็นเชื้อราชวงศ์ ที่ครอง เมืองเวสาลี ในเมืองเวสาลีนี้ เป็นการปกครองแบบ สามัคคีธรรมหรือว่าอาจจะเรียกว่าเป็นระบบประชาธิปไตยก็ได้นะ ที่มีการทำปกครองโดยหมู่เป็นหมู่เป็นคณะเป็นคณะรัฐมนตรีอย่างนี้ แต่ก่อนเขาเรียกว่าคณะพระราชา สุนัขตะฤชวีนี้ได้ ท่านเป็นคนที่มี ความคิดความเห็นที่ แตกต่างไปว่าที่ท่านบวชเนี่ย ต้องการให้พระพุทธเจ้าพยากรณ์ทิฏฐิความเห็น ของคนในยุคนั้น แต่พอพระองค์ไม่พยากรณ์ แล้วก็ไม่แสดงปาฏิหาริย์ ท่านไม่พอใจเลยสึกขา เราไปโพลนาว่าที่เราสึกเนี่ยก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่พยากรณ์ปัญหา ที่เป็นปัญหาของคนในสมัยนั้นว่า อ่า อ่า โลกนี้มีจริงโลกหน้ามีจริงอะไรประเภทนี้นะ ชีวะสรีระอัตตาเที่ยงไม่เที่ยงอะไรต่างๆพวกนี้ ซึ่งพระพุทธเจ้าไม่ทรงพยากรณ์ เพราะว่าไม่ใช่เป็นทางออกจากทุกข์ แล้วก็อ้างว่าพระพุทธเจ้านี่ไม่แสดงปาฏิหาริย์ให้เขาเห็น พระพุทธเจ้าไม่มีปาฏิหาริย์อะไรอย่างนี้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ แก้ข้อต่างว่าเออเรา ก็ไม่ได้รับ ไม่ได้รับรองว่า ถ้ามาบวชแล้วจะแสดงทิฏฐิ อธิบายทิฏฐิเรื่อง อัตตาชีวะเป็นตัวตนหรือว่า ตายแล้วเกิดเกิดแล้วสูญหรือเกิดแล้วตายยังไง ตายแล้วเกิดยังไงไม่ได้พยากรณ์ ไม่ได้ตั้งไม่ได้รับปากไว้ และมีอีกเรื่องหนึ่งที่ เขามองว่าคนที่บำเพ็ญตนแบบที่เราเรียกว่าชีเปลือยนั่นแหละนั่นแหละเป็นพระอรหันต์แท้ วันหนึ่ง พระองค์ทรงรู้ว่า ตอนนั้นสุนัขตะนั้นยังเป็นพระภิกษุอยู่ยังก็เข้าไปหานักบวชชีเปลือย ไปถามปัญหาแล้วเขาตอบไม่ได้เขาโมโหโกรธ ขับไล่ เขาก็มีความคิดว่าโอ้เราไป ลุกลานพระอรหันต์ซะแล้วนี่บาปกรรมตกแก่เราไม่ใช่น้อย มีความกลัว เมื่อออกมาเฝ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ก็เตือนว่าสิ่งเธอนั้นเป็นสมณะสักยบุตร ไม่ควรมีความคิดอย่างนั้น ท่านสุนัขตะก็มาพูดว่า ทำไมพระองค์ตนีอรหันตคุณนะ นะ อรหันตคุณนี่มีเฉพาะพระองค์หรืออย่างไรอะไรประเภทนั้นนะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเราไม่ได้ตนีแต่เรากำลังชี้ให้เห็นว่า อรหันตคุณไม่ได้สำเร็จอย่างนั้น แล้วพระองค์ก็พยากรณ์ข้อวัดปฏิบัติของ ชีเปลือย จากที่เคยประพฤติปฏิบัตินี้ต่อไปจะไม่ประพฤติปฏิบัติอย่างนั้น แล้วก็เป็นอย่างที่พระองค์ทรงแสดงทรงสอน ทรงพยากรณ์ไว้ โดยให้สุนัขตลิชวีเนี่ยเป็นผู้ที่ รับทราบ และพระองค์ก็ เมื่อเขาได้รับพยากรณ์อย่างนั้นไม่นานเขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆและพระองค์ก็ถามสุนัขตลิชวีว่าอย่างนี้ถือว่าเราแสดงปาฏิหาริย์หรือยัง สุนัขตลิชวีก็เลยบอกว่าเออท่านแสดงแล้วนะ ก็พระพุทธเจ้าเนี่ยแสดงแล้ว ดังนั้นการที่ เรานึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้านั้น ก็คือว่าเรา แม้ว่าพุทธศาสนานี่จะ ให้เราพิสูจน์ พิสูจน์พระศาสดาพิสูจน์หลักธรรมคำสั่งสอนพระศาสดา พิสูจน์แม้แต่สาวกผู้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมของศาสดาเสียก่อน แล้วค่อยเลื่อมใส พระศรัทธา อันนี้พระองค์ให้โอกาสถึงอย่างนี้ ฉะนั้นการที่เรานึกถึงพระศาสดาก็คือว่าต้องมีศรัทธา ระลึกด้วยศรัทธาแล้วก็ระลึกด้วย ปัญญาหมายถึงว่ามีปัญญาประกอบ การระลึกนั้นจึงจะเป็นคุณเป็นบุญเป็นความดี เรียกว่าไม่พลาด คือระลึกในทางที่ถูก พุทธานุสติเราก็นึกว่าเออเนี่ยเพราะเหตุนี้พระผู้มีพระเจ้าพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ อรหัตโตเนี่ยเป็นพระอรหันต์เนี่ยเป็นผู้หมดจดจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธตรัสรู้ชอบ คือตรัสรู้ธรรมอริยสัจธรรมเนี่ยด้วยพระองค์เองโดยชอบ วิชาจรณะสัมปันโนมีวิชาดีมีความประพฤติดี สมบูรณ์ สุขโตไปดีโลกวิทูรู้แจ้งโลก อ่าเนี่ย อนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้ไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานังเป็นผู้ เป็นครูผู้สอนหมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พระควาเป็นผู้จำแนกแจกธรรมสั่งสอนสัตว์ ที่เราพูดถึงว่ามีผู้ มีความเป็นตัวตัวบุคคลอยู่นี่ก็คือพูดโดย บทบุคลาธิฐานบุคลาธิฐานโดยยกบุคคลขึ้นกล่าว พระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นตัวธรรมเนี่ยเรามองไม่เห็นร่าง แต่ถ้าเรามองพูดแบบบุคลาธิฐานว่า บุคคลที่เราเรียกว่าพระพุทธเจ้าคืออดีตของเจ้าชายสิทธัตถะ ได้ออกบวชอันนี้เราก็พูดก็จะเห็นภาพชัดเจน คือว่าคุณธรรมนั้น มันก็แสดงออกออกมาที่ตัวบุคคล ฉะนั้นพุทธานุสติระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าก็คือนึกถึงความดี ที่ ของบุคคลที่เราเรียกว่าพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้ามีความดีอย่างไร ก็ยกเอาพุทธคุณเก้าขึ้นมาแสดง ตั้งแต่ในบทอิติปิโส คือจิตเราต้อง น้อมถึง บุคคลที่จะ มีปิติมีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าสูงสุดนะ ก็คือบุคคลที่เป็นพระอรหันต์นั่นแหละนะ อันนี้ที่พูดนี่ก็มีตัวอย่างที่ว่าท่านพระสารีบุตรเนี่ย ได้เปล่งสีหนาทนะ อภิสวาจาว่า บุคคล ที่สูงสุดในอดีตก็ตามในอนาคตก็ตามในปัจจุบันก็ตามไม่มีใครยิ่งไปกว่าพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้ถามพระสารีบุตรว่าเธอรู้วาระจิตของพระพุทธเจ้าในอดีตหรือ ท่านพระสารีบุตรก็บอกว่าไม่พระเจ้าค่ะ เธอรู้วาระจิตของพระพุทธเจ้าในอนาคตหรือ ท่านก็ทูลว่าไม่ใช่ไม่รู้พระเจ้าค่ะ เธอรู้วาระจิตของพระพุทธเจ้าคือเราในปัจจุบันนี้หรือ ท่านพระสารีบุตรก็ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ แล้วทำไมเธอจึงกล้าหาญกล่าวอย่างนั้นล่ะ ท่านพระสารีบุตรก็ทูลว่า หม่อมฉันนี่เปรียบเทียบออกมาเปรียบเทียบ ว่าเหมือนกับบทนายประตูผู้ฉลาด เป็นผู้รักษาเมือง ย่อมปิดประตูเมืองทั้งสามด้านให้เข้าด้านเดียว คนเข้าออกคนออก ด้านเดียว แต่ในประตูนั้นก็เช็คอย่างดีย่อมรู้ว่าใครเข้าใครออก คนดีคนชั่ว ก็ย่อมรู้ว่า คนจะเข้ามา ในเมืองต้องผ่านประตูนี้คนจะออกจากเมืองก็ต้องผ่านประตูนี้ ท่านมองเห็นว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกันนะ อริยมรรคมีองค์แปดเป็นต้นด้วย ที่เป็นทางเข้าสู่อมตะธรรมนั้น ที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนนี้เท่านั้น พระพุทธเจ้าจึงเป็นผู้ประเสริฐสุดนะ เพราะท่านเองก็เป็นผู้ ประจักษ์อยู่ถึงผลแห่งความสำเร็จแห่งการปฏิบัติธรรม อันนี้ก็เรียกว่าเป็นตัว แสดงออกซึ่งความศรัทธาเลื่อมใสสูงสุด แต่อย่างภาพปุถุชนธรรมดาสามัญล่ะ การที่จะนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าบางอย่างมันก็ เรียกเอื้อมไม่ถึง เพราะตนเองมันยังไม่ถึงธรรม ที่ควรจะเป็นไป ฉะนั้นการ ที่เราจะศรัทธาในพระพุทธเจ้าได้นั่นก็คือว่า เราต้องเข้าถึงธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนได้สูงสุด อย่างน้อยอย่างสูงสุดที่สาวกจะพึงได้ก็คืออรหันตคุณ นอกนั้นก็เรียกว่าเข้าได้ไม่ถึง เท่าที่ควรจะถึง เหมือนกับว่าเรา เอ่อเรามองบุคคลคนหนึ่ง ย่อมเห็นผมขนเล็บฟันหนัง อันนี้เห็นด้วยตา แต่ว่าเนื้อเอ็นกระดูก อวัยวะน้อยใหญ่ในส่วนร่างกายภายในนั้นมองไม่เห็นแต่ว่า เรารู้ รู้ว่ามีอยู่ จะเกิดอย่าเคยเช่นได้เห็น ของบุคคลอื่นที่เป็นมนุษย์เหมือนกันเนี่ยว่า ใต้ผิวหนังไปนั้นมีไขมัน มีกระดูกมีเส้นมีเอ็น มีโพรงอากาศ ในส่วนในส่วนของร่างกายย่อมมี หนังเนื้อเอ็นกระดูกทั้งหลาย ตับไตไส้พุงทั้งหลาย แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นของตนเองแต่ว่าเราย่อม อนุมานได้ว่าสิ่งนี้มีอยู่จริง บุคคลที่ได้อรหันตคุณ ก็ย่อมมีความมั่นใจอย่างแน่นอนว่าพระพุทธเจ้าก็เป็นพระอรหันต์ นะเป็นอรหันต์เหมือนตน แต่ว่ายิ่งกว่าตนด้วย เนี่ยเพราะว่าองค์ตรัสรู้ชอบเอง ดังนั้นการที่เรา น้อมนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้านั้นจะทำให้เราเกิดปิติ ความอิ่มใจความสุขใจก็จะเกิดขึ้น นี่รายละเอียดเราคงจะไปพูดในอารมณ์กรรมฐานส่วนของ อนุสติสิบนะเนี่ยเป็นส่วนของพุทธคุณ ต่อไปอันที่สอง ก็คือธรรมานุสติการระลึกถึงคุณของพระธรรม ว่าพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมที่สูงสุดที่เราจะพึงได้รับ ประโยชน์สูงสุดของมันในฐานะเป็นพุทธศาสนิกชนคือ นิพพาน คือคือว่าปฏิบัติให้เข้าถึงสเต็ป ที่เราได้บอกเข้าถึงพระนิพพาน นิพพานนี่ก็คือ ความดับตัณหา ความดับกิเลสความดับตัณหา ถือว่าเป็นเป็นนิพพานอันยิ่ง นิพพานังปรมังสุขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งก็คือภาวะที่ว่าดับตัณหาได้ ภาวะที่ดับ ตัณหาเสียได้นั่นแหละนะเป็น ธรรมะอันสูงสุดที่มนุษย์เราควรจะเข้าถึง ส่วนธรรมอื่นนั้นเช่นเป็นฌาน เป็นโลกิยะนะ เป็นรูปอรูปฌานเป็นรูปฌานเป็นมหากุศล ที่เห็นภาวนาผ่านระบบ ของการเจริญศีลสมาธิปัญญา อันนี้เป็นตัว ธรรมขโลกิยะก็ถ้าพระพุทธปฏิบัติก็ย่อมจะเป็นคุณต่อ บุคคลนั้น ไม่ที่สุดเพียงแค่ว่าเราสงบระงับจาก กิเลสมีโลภโกรธหลงเป็นต้นชั่วระยะเวลาอันสั้น เราก็จะได้คุณ คุณคือความสงบสันติสุข ย่อมเกิดขึ้นแก่ตัวเราเองในขณะนั้น นี่เป็นอนุสติอันที่สอง คือคุณของพระธรรมที่ว่าตรัสพระองค์ตรัสไว้ดี คือไม่ขาดไม่เกินพอเหมาะพอดีที่จะพานำเอาชีวิตของคนมีปัญญามีฐานบุญของกุศลให้เข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ เป็นธรรมที่อะไรไม่ประกอบด้วยการคือว่า ปัจจุบันนี้ก็ยังภาวนาได้อยู่ เป็นสิ่งที่เป็นธรรมที่เห็นได้ด้วยตนเอง บุคคลที่ไปจักก็ไปจักด้วยตัวเองเรียกว่าปฏิบัติแทนกันไม่ได้ นะเป็นคนเป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ใจเป็นเป็นธรรมที่ควร อ่า เป็นธรรมที่ควร น้อมเข้ามาใส่ใจแล้วก็เป็นธรรมที่ควร พิสูจน์เข้าไปพิสูจน์แล้วก็ทำที่วิญญูชน จะสามารถรู้ได้ในการกระทำของตัวเอง อันนี้ก็เป็นตัว คุณธรรมที่เราจะพึงพิจารณา ถ้านึกถึงคุณธรรมความดีอย่างนี้บ่อยๆจิตใจก็จะ เกิดมหากุศลขึ้นมาเกิดปิติขึ้นมาได้ เวลาแห่งการบรรยายธรรมก็หมดลงอีกแล้วจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังจงทุกทั่วหน้ากันด้วยเถิดขอเจริญพร